สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับฮานอย vip ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับฮานอย vip ของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับสีฟ้าสดใสสดใสนำสิ่งดีๆนำเงินนำทองมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอให้กดถูกใจถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับขอขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขครับ ทวีทรัพย์ก็คือทรัพย์มากขึ้นมรดกมากขึ้นนะครับ มรดกที่มันมาจากความสุจริตนะครับ ไม่ใช่มรดก มรดก <laughs> ครับตามนั้นกันแล้วกันนะครับ <laughs> ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพดีนะครับอ่า สุขภาพไม่ดีวันนี้ไปโรงพยาบาลมา ไปเห็นคนป่วยเห็นอะไรๆโอ้หดหูใจมากๆเลย ดูแต่ละคนรอบตัวเราอ่ะ รอบตัวเรามีแต่คนป่วยทั้งนั้นพอมามองดูตัวเองตัวเองก็ป่วยเหมือนกัน <laughs> ก็เลยแต่ไปเห็นคนอื่นเขาแล้วมันหดหูใจนะหดหูใจประมาณนี้ มีแต่คนป่วยเต็มไปหมดเลย ผมเป็น ส่วนมากจะ ที่ที่เยอะๆก็คือเป็นมะเร็งอ่ะอ่าเป็นมะเร็งกันเยอะแยะเลย ทุกวันนี้นะรวมกันอยู่ในนั้น ก็เลยพยายาม พยายาม ถึงถึง ถึงมันจะรักษาไม่หายเราก็พยายามอย่าให้มันเป็นแล้วกันนะครับ การที่ไม่ให้เป็นมะเร็งก็คือเกี่ยวกับอาหารการกินแหละประมาณนี้ อย่าไปกินอาหารที่มันกระตุ้นให้มันงอกเงยขึ้นมาประมาณนี้ ก็คือส่วนมาก กินพวกของเปรี้ยวๆนะ กินอาหารรสเปรี้ยวนิดหนึ่งกินน้ำส้มกินอะไรๆพวกนี้มันจะ กดหัวให้โรคมะเร็งไม่ให้มันขึ้นมาพังอาจนะประมาณนี้แหละ พยายามกินของของเปรี้ยวๆนิดๆไว้นะครับประมาณนี้นะ คิดว่านะ ถ้าเกิดไปกินของพวกอย่างอื่นมันก็ มีแต่จะทำให้มันเจริญงอกงามนะครับอืม อ่าดูสิเบียร์เปรี้ยวไหมเบียร์ เบียร์ก็เปรี้ยวเล็กๆน้อยๆนะกินเบียร์เข้าไป พวกสังเกตดูคนที่กินเหล้ากินเบียร์เยอะๆแบบแบบ กินแบบ กินเผื่อหมาว่างั้นเลยพูดง่ายๆ คนกลุ่มนี้ ทำไม ยมทูตยมพบาลไม่เอาไปฮะทำไมอายุยืนเนาะอืมประมาณนี้แต่ถ้าเขาหยุดกินมันก็ไปทันทีนะ แปลกเหมือนกันอืม หยุดแบบสะดุดกึกเลยนี่มันก็นอกเลยไม่ไปทันทีเลยยมทูตยมพบาลรีบมารับไปทันทีเลยนะประมาณนี้นะครับเอาไม่ต้องมาฟังพูดนะครับพูดเรื่องไร้สาระนะนู่นจดเอาเลขนู่นนะจดเอาเลขหกเจ็ดแปดเน้นที่เจ็ดนะ เลขวินก็หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับประมาณนี้นะก็ตามนี้กันแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮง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 นะครับอ่าวันนี้ก็มีเท่านี้นะขอให้ทุกท่านได้เฮได้กินนะครับหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับขอขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ